โอ้โหหมานอีกแล้ววันนี้ หนึ่งตัวครับฮะ
หากินหมันอยู่
มันออกมาว่าหันเด
แม่น
ฮะ
แม่น
เออ กบไง เอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงนี่สิ ต่อแมงกีซ่อนพร้อมครับ มื้อแลงนี่
ชีวิตลูกทุ่งค่ะรุนแรงค่ะ
พาเจวันนอนอยู่นี่แหละ
ชีวิตลูกทุ่งค่ะ
อยู่กลางดินนี่แหละวะนี่มื้อนี้ นอนบ่
โอ้ยขอนอนในเบิดบ่นอนแต่ป่วยมดแดงมันสิกัด
<laughs> เออ เบิ่ง
ชีวิตลูกทุ่งอยู่แล้วค่ะบ่ต้องยาก
เบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสินอนเพิ่นสินอนบ่
นอนได้เบิดล่ะดากรถข่อยมีหม้องนอนอยู่
แคบอยู่ดิ
ฮะ
ยามเหี่ยวสิเหี่ยวไสบัดนี้
เอา
ฮะ
มันมืดแล้วเหี่ยวใส่ก็ได้ตัว
ทำท่าเว้าซื่อเนาะพี่น้องผู้หญิงเนี่ย
ยามมันมืดแล้วเหี่ยวใส่ก็ได้
ยามเหี่ยวก็เหี่ยวยากยากเจ๊แว่นนี่ครับ
อุ้ยข่อยบ่เหี่ยวง่ายๆแล้วเนาะ
บอกไปเหี่ยว ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่บ่เหี่ยวครับ ขนาดห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำนี่สิเข้าแต่ปั๊มน้ำมันครับ แล้วก็ห้องน้ำ ที่คนบ่สนิทกันก็บ่เข้าครับ
เอาเกรงใจเพิ่น
นะ คนอิหยังมาเหี่ยวยากครับวะเนี่ย อาบน้ำจั่งซี้ครับ อาบน้ำหรือว่า เข้าห้องน้ำเหี่ยวถ่ายครับ คันคนบ่ สนิทดี <laughs> นี่เว้าความจริงสู่ฟังครับ
เจ้าสิว่าอิหยังบ่
ผู้หญิง
โอ้ย
ผู้หญิงก็คือผู้หญิงครับ อืม โอ้ท่านสารวัตรจะเอาสงสัยจะให้เสร็จข้างนี้ครับ พรุ่งนี้ค่อยเริ่มต่อมุมนี้ไปถึงตรงนั้น ให้จบมัน แต่ว่าผู้หญิง ผู้หญิงเนี่ยไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันครับ เอ่อ ผู้ลางคนนี่ เข้าห้องน้ำถ่ายนำโคกนำป่าเขาก็ถ่ายได้ แต่ว่าคนนี้เนี่ย รับรองเลยครับไม่กล้า
เอา เบิ่งนะแฟนเอิ้น
เคยบ่ขี่ <laughs> คนหลุมขี้เคยบ่คนหลุมถ่ายนี่เคยบ่
ฮะ
คนหลุมถ่ายในโคกในป่าเคยเที่ยวบ่
เคยอยู่แต่น้อยๆเนาะได้ผัวแล้วบ่เฮ็ด
เออ <laughs>
ได้ผัวแล้วบ่เฮ็ด
นี่แหละ เบิ่งพวก เอ่อ สาวรถดั้ม
เอาอะมาสาวรถดำของมันเป็นสาวรถดำเนาะ
สาวรถดั้มแต่ละทุกคนน่ะ เขากล้าทุกคนครับ เขาถ่ายนำไร่นำนานำ เขาปุ๋ยไปใส่โคกใส่ป่า
เจ้า
หือ
เจ้าเอาแต่เรามาขาย
เอ้า
เจ้าจะไปเอาเรามาขาย
เอ้า หมายมาเปรียบเทียบใส่คุณเบิ่ง
โอ
คุณนี่คือ
้ ยกระจ้างพอไม่อยากข่อยก็สิอยู่ผู้เดียวดอก
ฮะ
เอาไว้ผู้ใดไม่อยากข่อยดอก
ปวดเยี่ยวนี่ อั้นเยี่ยวตั้งแต่ ตั้งแต่แลงนี่ครับ จนฮอดพู้นล่ะครับ มื้ออื่นเช้าพู้นล่ะ <laughs>
มื้อเช้าก็ได้
เดี๋ยวนี้ผมก็เชื่อว่าเลาปวดเยี่ยวอยู่นี่ เจ๊แว่นน่ะ เชื่อบ่ครับ <laughs> เชื่อผมเถอะ
แต่สมาดาวถึงทางไหนหรอเว้ย
เออ ผมเชื่อว่าคุณกำลังปวดเยี่ยวอยู่ครับ ตอนนี้นี่
เออปวดกระซังปวดใจนี่ล่ะ
เออ ปวดเยี่ยว นี่ครับ แล้วว่ากล้าเยี่ยวครับนี่ <laughs> บ่กล้าเยี่ยวเนี่ย
โอ้ยเจ้ากันปวดหลายโพด
ผู้ลางคนเขาบังรถเหี่ยวจั่งซี้เขาก็เหี่ยวได้เนี่ย เนี่ย บังรถเลย เขาก็เหี่ยวลง นั่งลงปั๊บเหี่ยวจ้อกโลดผู้หญิง มันเป็นหยัง บ่มีผู้ใดไปจอบเบิ่งดอก
สายตามันได้พี่น้องจักอีหยังแน่เพิ่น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 สิเหี่ยว
เออ ฮะ
เบิ่งสายตาคนเนี่ยเพิ่น
ผู้ใดมาเบิ่ง เขาบ่เบิ่งดอก
โอ้ย จักผู้ใดสิเหี่ยวเนาะมึง
ฮะ
ฮ้อน
เขาบ่เบิ่งดอก ไปเบิ่งเฮ็ดหยัง เหี่ยวโลด มันเหี่ยวได้อยู่เนี่ย ทายบ่ผิดแม่นบ่ อ้ายทายบ่ผิดแม่นบ่ว่าปวดเหี่ยวอยู่ ฮะ <laughs>
ปวดอยู่
อยู่ด้วยกันมาสิบปีครับ ทำไมผมจะไม่รู้ใจคุณ ปวดเหี่ยวครับเดี๋ยวนี้ ผมกำลังหาหม้องเหี่ยวให้ ยากผมอีกแล้วบัดนี้ ห้องน้ำก็บ่มีครับบัดนี้อยู่ที่นี่ ดูครับ ดูดูดู เดี๋ยวผมดูที่ตรงนี้ครับ
เจ้าจะบอกว่ามันอยากปานนั้นเจ้าปลาหาไม่รถไอ้รถบัง
ฮะ ไสก่อ
อยากปานนั้นปลาหาไม่รถเมียรถบัง
มันก็ปะยากนี่แหละ มันก็บ่ได้ปะง่ายง่ายนี่แหละ ปะกันน่ะ ปะคนนี่พี่น้อง
ปลาหาให้แม่แม่
นี่ครับ มันมี มันไม่มีห้องน้ำเลยครับเนี่ย ไม่มีห้องน้ำครับ มีแต่ทุ่งโล่งครับ ทุ่งโล่งครับ รถเราก็ไม่มีห้องน้ำครับ อืม ใส่สูตรเก่า สูตรเก่าเฮ็ดจั่งใดก่อสูตรเก่า
โอ้ยอย่ามาโฆษณาหลายหรอ
<laughs> สูตรเก่าเฮ็ดจั่งใดก่อ
เออเหี่ยวไว้ เหี่ยว
สูตรเก่าเฮ็ดจั่งใดเกาะยามปวดเยี่ยว หันหน้ามาอธิบายสู่พี่น้องฟัง
ข่อยอดไว้พี่น้องกูเก้าข่อย
<laughs> บ่แม่นครับบ่แม่น
อดไปฮอดพุ่นล่ะมื้อเช้าอ๋อเขาเจ้าก็สิเหี่ยว
บ่แม่นบ่แม่น
เอาเจ้าสิมาเถียงข่อยเฮ็ดหยัง
ฮะ
เจ้าเป็นข่อยติเดี๋ยวนี้
เข้า เข้าในรถแล้วเฮ็ดจั่งใดเกาะ <laughs> เข้าไปในรถครับ
บ่แม่นเด้
<laughs> เข้าก็เข้าไปในรถแล้วก็ใช้ถุงครับ <laughs> แม่นบ่ <laughs> ฮะ
เออยาว
เจ้ามาเว้าสู่คนฟังเฮ็ดหยังว่าติ <laughs> คนสิจอบเบิ่งติ
ว่าสิจับบ่ไปแหมข่อยบ่เหี่ยวเด้อ วันนี้มื้อแลงข่อยก็บ่เหี่ยวพุ่นล่ะข่อยไปเข้าห้องน้ำพุ่นล่ะ
ฮะ
มื้อเช้าพุ่นล่ะข่อยสิบ่เหี่ยวเลย
แหม
เจ้าสิเนาะเขาสิมาจอบบ่ข่อยวางใดนี่เจ้าไปบอกเพิ่น
เอ้าเขาสิไปจอบเบิ่งเฮ็ดหยังคุณ <laughs> เอาถุงยางเอา
บอกบอกกูตาย
<laughs> ถุงยางไปเอา
บ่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 
ฮะ สิอดฮอดมื้ออื่นเช้าได้จั่งใด
อดได้คือเก่าล่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมื้อแลงมันก็มืดมืดมันบ่มีไผแล้วเห็นดอก
ฮะ <laughs> โอ๊ย ตายแล้วสั่วสิฮอดมื้อแลง
มื้อแลงก็มืดพี่น้องบ่มีไผเดียวเห็นมืดตื้อๆหลายมันสิบ่มีไฟดอก
เป็นคนที่เหี่ยวบ่อยครับเจ๊แว่นเนี่ย ปวดปัสสาวะบ่อยครับ อะ ภาษาอีสานว่าเหี่ยวเด้อพี่น้องนะ ปัสสาวะนั่นเองครับ อืม ฉี่นั่นเองครับ ประมาณชั่วโมงละเทื่อครับผม เลาสิเหี่ยวน่ะ เลาสิปวดเหี่ยวประมาณสองชั่วโมงเที่ยหนึ่งครับ อ่า
อดไว้อดไว้พี่น้อง
มาจั่ง แต่ว่าเลาเป็นคนปวดเหี่ยวบ่อย แต่ว่าเลาก็เป็นคนอดได้คักอีหลีครับ <laughs> อดได้คักอีหลี
ก็คือจังอดทนกับซุปเปอร์ยาวล่ะพี่น้อง
อ้อ
เราต้องอดตัว
อด อดทนครับ อืม มื้ออื่นเช้าน้ำเต็มสระแท้วะ สระหน่วยนี้
เอามึงขุดแล้วมันก็เต็มตัว
ฮะ
มึงขุดแล้วมันก็เต็ม
อือ ขุดบ่แล้วมื้อนี้ อือ จบมุมนี้หั้นล่ะ ครึ่งหน่วย
มันเฮ็ดบ่แล้วน้ำมันก็ออกบ่ตัว
ออกแล้ว
ฮะ
ออกแล้ว
มันก็เฮ็ดยากโพด
เฮ็ดยากแล้ว
เอาคือเฮ็ดมันแล้วเรื่องลงเจ้าไปหาไปขัดมัน
ยามคืนไผว่ามันเฮ็ดได้อันนี้
ก็เปิดไฟตัวบ่มีไฟ
มันก็เหลียวบ่เห็นมองบ่เห็นก็เซาหั้นตั่ว
สปอตไลต์อยู่
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเหี่ยวได้
อ้าวมื้อแลงมันก็มืดดอก
หือ
มื้อแลงมันก็มืดดอก
สั่วสิฮอดมื้อแลงมันก็จักชั่วโมงแล้วนี่ คุณสิอั้นได้อยู่บ่
เอออันได้อะ
ฮะ
อันได้
ความสามารถพิเศษในการอั้นเหี่ยว อี๋ คนอิหยัง อืม
อืมข่อยอดได้แล้วครับ
ผู้อื่นเขาบังพุ่มหน่อยหน่อยหนึ่งเขาก็เหี่ยวได้ ผู้หญิงครับ
เอาผู้อื่นมาเอาอย่างข่อยเนาะ
บังพุ่มหน่อยหน่อยเขาก็เหี่ยวได้ เนี่ยครับบังคูแทส่ำนี้เขาก็เหี่ยวได้แล้วเนี่ย แต่คนนี้นี่ไม่ใช่ครับ คนหยังอายเป็น อายคักอายแหน่
ไป
อืม
มาสวดกันเอง
เราซึ่งเป็นผู้ชายเราก็พยายามทำความเข้าใจกับผู้หญิงครับ อืม ซึ่งก็เป็นเรื่องของผู้หญิงเขาเนาะ ที่เขาจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ อืม เราก็เรียนรู้กันไป แต่ว่าถ้ามื้อแลงนี่เลาบ่มีหม้องเหี่ยวเลาก็สิเข้ารถครับ เอาแล้วเลาก็สิเอาถุงก๊อบแก๊บครับ ถุงยางพลาสติกครับ จ๊อกใส่ถุงยางครับ
โอ้เจ้าก็จะแม่นเว้าคักเว้าแน่เนาะ
แล้วแล้วก็ แล้วแล้วก็ แล้วแล้วก็
แล้วเพิ่นสิไปเฮ็ดนำแม่
<laughs>
ไม่โอ้ยเนาะ
แล้วแล้วก็มัดไว้ครับ มัดถุงไว้ครับ มัดถุงไว้
เอาในรถมันก็บ่มีไผเบิ่งดอกมัน
เออ มัดถุงไว้ เอาไปถิ้มครับบัดนี้ <laughs>
โอ้ย
โอ๊ย
ต่างสิมารู้ใจข่อยคักเนาะพ่อใหญ่อันเนาะ
โอ๊ย คันซั้นข้อยสิเป็นซุปเปอร์ยาวของเจ้าได้หรือ
โอ้ยมาสร้างมาหูใจข่อยคักเนาะไม่ใช่นี่โอ้ยข่อยสิเฮ็ดหยังก็บ่ได้เลยตอนนี้แบบกบไงมันอยู่หม้องใดกบ
เอ้า ไปเหี่ยวไป อย่าอั้นโดนไป คันขี่รถไปเหี่ยวก็ จากนี้ไปสั่วสิฮอดปั๊มน้ำมันก็ประมาณสิบกิโลครับพี่น้อง <laughs> สิบกิโลครับ
ขับรถก็มืดแล้วเด้โอ้ยบ่ยากดอกมันบ่ทันได้ปวดปานนั้นอดได้อีกสองชั่วโมง
หันหน้ามาดู
หึ
หันหน้ามา เอาไปลงภาพด้วยเนี่ย ผู้หญิงปวดเยี่ยวทำยังไง
ไม่รู้จัก save ตัวเองเหรอ
ฮะ
อ๋อต้อง save ตัวเองสิรู้จัก save ตัวเองบ่
คันเหี่ยว คันเหี่ยวนั่นเหี่ยวจั่งใดเกาะ
แล้วหยังอีก
เหี่ยวอยู่ อั่น เหี่ยวอยู่
ใส่
บ่แม่นห้องน้ำ เหี่ยวท่าใด ท่านี้บ่ นี่บ่ท่านั่งเหี่ยว
นั่งสิแหละ
ฮะ
จะได้ก็จะหลับ
ท่านั่งชิงช่องนั่งจั่งซี้ติ
อืมนั่งสิล่ะ
โอ้ นี่นี่นี่สูตรนี้ เอ้อ เอาผ้าพันไว้จั่งซี้บ่
อืมตกดากไว้
จั่งซี้บ่
ปกไว้อืม นี่
จั่งซี้ <laughs> ท่านี้เลยแม่นบ่ ปกแต่ทางดากไว้
ปกไปปกไปตัวเนาะ
ทางหน้าเดะบัดนี้
ตั้งหน้าหาน้ำปิดตัว ไปทันไหนแย่นี่ แม่ไหนจะสิหูไปหมดตัว
<laughs>
เอาอดได้ฮอดมื้อเจ้าข่อยก็อดได้
เอาไปเหี่ยวไปเหี่ยว เอาไปเหี่ยวไปเหี่ยว
บ่บ่